สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมฮงจากเพจ SPIRITTOYOU กันนะครับ แล้วก็วันนี้เราพามาดูหนึ่งคู่คลาสสิกที่ถือว่าเป็นพระเอกตลอดกาลนะครับ ถ้าเป็นวงการหนังไทยก็คงมิตรชัยบัญชาเนาะแต่นี่คือวงการรองเท้า ใบ้เพิ่มอีกนิดนึงว่าเขาคือ New Balance ดังนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก New Balance 992 ในสีที่ชื่อว่า Grey Classic นั่นเองครับผม ตัวนี้เนี่ยมันดังอยู่แล้ว แต่ว่ามันยิ่ง peak สุดๆ ตอนไหน ตอนที่สตีฟ จ็อบส์ใส่นั่นเองครับผมทำให้ตัวนี้มันเหมือนเป็น iconic ของวงการรองเท้าไปเลย ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นวงการรถยนต์เขาจะเรียกว่าโรลส์รอยคือที่สุดใช่ไหมครับแห่งความนุ่มความสบาย 992 อ่ะได้รับฉายาว่าเป็นโรลส์รอยแห่งวงการรองเท้ากันเลยทีเดียว ซึ่ง 992 โมเดลนี้เนี่ยมันผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย ดังนั้น detail แล้วก็วัสดุอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาก็จะดูดีกว่างานจีนไปบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการควบคุมคุณภาพยังไงก็เหอะแต่ผมเชื่อว่าลึก ๆ แล้วงานที่ผลิต Made in USA ก็ต้องมีอะไรที่มันดีกว่านะครับอ่ะ detail ตัวรองเท้าต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างเรียบ เพราะถ้ามันไม่เรียบอ่ะผมเชื่อว่ายังไงสตีฟ จ็อบส์ก็ไม่ใส่ ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันเรียบง่าย แต่ว่ามันดูดีดูลงตัวนะครับ มาเลยทำให้ตัวนี้เป็น iconic ของ New Balance เลยก็ว่าได้สำหรับสีเทาเนี่ยมันเป็นเหมือนสีคลาสสิกของ New Balance ถ้าผมพูดไม่ผิดเดาไม่ผิดนะ ทุกโมเดลของ New Balance จะมีสีเทาแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นเทา OG นะครับ ก็เลยทำให้เป็นตัวที่ยอดนิยมขึ้นมาด้วยอีกเหตุผลหนึ่ง วัสดุนะครับ ตัวนี้จะมีความพรีเมียมนะครับ ตรงนี้เป็นหนังกลับนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นใช้ mesh นะครับ แล้วก็มีการใช้หนังผสมกันหลายแบบเพื่อให้เกิดความลงตัวทั้งเรื่องของความสวยงาม แล้วก็เรื่องของการใช้งานจริง ด้านในนุ่มนะครับ แล้วก็ผมบอกเลยว่าตัวนี้ 992 คือใส่สบายมากๆนะครับอ่ะ detail ผมก็ไม่รู้จะบอกอะไรยังไง คือมันสวย แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรให้พูดมาก มันเป็นตัวที่คุณต้องได้ใส่อ่ะคุณถึงจะรู้ ทีนี้ข้อเสียอย่างเดียวของ 992 เลยก็สำหรับสีนี้นะ 992 สีนี้ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือราคามันค่อนข้างสูงแล้วครับ ยิ่งช่วงหลังเนี่ยที่กระแส New Balance กลับมาแรงอ่ะ ราคามันขึ้นไปประมาณอย่างต่ำๆนะ ต้องมี 15,000นะครับ ทางแก้ของผมนะครับ วิธีที่ผมใช้แก้ก็คือ ผมซื้อตัวนี้ครับ 993 คือ 992 กับ 993 อ่ะมันคล้ายกันมาก แต่ว่า 993 ถูกกว่าเยอะ อันนี้ผมร้อยเชือกไปแล้วนะ เดิมๆมันก็จะมาเชือกแบบนี้เหมือนกัน นี่ คือ 993 เนี่ย อ่ะ เอาให้ดูกันข้างเดียวกันเลยข้างขวานะครับ นี่ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้ายกันมาก จนผมเชื่อว่าคนที่มาใหม่หรือคนที่เพิ่งเล่นเนี่ย แยกไม่ออกว่าอันไหนคือ 992 กับ 993 วิธีแยกง่าย ๆ อย่างหนึ่งเลยก็คือดูที่ลิ้นรองเท้าครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ยมันจะมีเขียนเลยว่า 992 หรือ 993 นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะ 993 ให้ดูแป๊บหนึ่งพอดีอันนี้ผมร้อยเชือกไว้ อ่ะ นี่ครับ 993 นะครับ 993 เนี่ยจะผลิตในอเมริกาเหมือนกัน วัสดุแล้วก็รูปทรง detail เนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกันมากนะครับสำหรับใครที่ดูไม่เป็น ก็ ดูผมว่าแยกไม่ออกนะ แต่สำหรับคนที่เล่นแล้วเนี่ยก็จะเห็น detail ที่มันแตกต่างกันชัดเจนนะครับ 993 เนี่ยถ้าคุณชอบรองเท้าที่อยาก ใส่สบายในราคาประหยัดกว่า 992 นะ 993 ถือว่าเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดี แต่ถ้าเป้าหมายในใจของคุณคือตัว iconic หรือว่าตัวเดียวกับสตีฟ จ็อบส์ตัวยอดฮิต 992 ก็ยังเป็นคำตอบที่ดีกว่านะครับ นี่ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันเนาะว่า ถ้ามีเงินก้อนเดียวซื้อได้คู่เดียวเนี่ยจะเลือกแบบไหน มาสรุปให้ฟังกันอีกที 992 ราคาประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทขึ้นอยู่กับไซส์ เป็น iconic ที่สตีฟ จ็อบส์เลือกใส่เป็นโรลส์รอยซ์ของ New Balance 993 ล้อเลียนมาจาก 992 แหละมันคือพัฒนาต่อกันมา ราคาถูกกว่าอยู่ที่ 11,000 ถึง 13,000 บาทขึ้นอยู่กับไซส์ มีหน้าเท้าให้เลือกด้วย เป็นกว้างปกติ กว้างมากแล้วก็กว้างๆไปเลยนะครับ D 2E 2 4E นั่นเอง วัสดุพรีเมียมเหมือนกัน detail รองเท้าคล้ายๆกันนะครับ อ่ะทีนี้คุณก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะว่าเอาตัวไหนดีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน 992 993 ครับผม สวัสดีครับ